สวัสดีครับอยู่กับเพจ Werewolf นะครับนะฮะเพจ Werewolf Accessory Shop นะครับวันนี้ผมจะมา test ใส่นะครับ อกล่างนะครับเป็นตัวใหม่นะครับที่ Werewolf ดีไซน์ขึ้นมามี ram air เพิ่มลมเข้าไปนะครับเข้าไประบายความร้อนให้เครื่องด้วยนะครับแล้วก็มีตะแกรงตรงนี้นะครับ ถ้าตัวเก่าก็ตัวไอแบบนี้ก็มีนะมีให้เลือก2แบบนะแบบตะแกรงก็จะมีให้เลือกตะแกรงดำกับ ตะแกรงเป็นแบบตะแกรงเงานะครับแล้วก็แบบนี้ก็มีไม่มีตะแกรงก็มีนะครับเราก็ผลิตแต่ว่าเราจะมี ram air ให้ด้วยนะครับเป็นรุ่นใหม่จะมี ram air แล้วนะ รุ่นเก่าอันนี้ก็เป็นของแท้รุ่นเก่านะครับที่โดนก๊อปไปนะครับเราจะมา test ดูว่าถ้าว่ารุ่นใหม่เนี่ยสามารถใส่ขายึดกับงานก๊อปได้เลยหรือเปล่านะครับจะใส่ให้ดูเฉยๆนะเราไม่มีการแยกขายนะแค่แบบว่ามันสามารถใส่ได้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองถอดชุดนี้ออกแล้วก็เอานี้ใส่แทนนะครับว่าใส่ได้ไหมกับขางานก๊อปนะครับ โอเคครับ
แค่4,000กว่ามั้งพี่4,600 4,700
ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะถอดตัวนี้ก่อนนะครับว่าจะลอง test ขายึดว่าสามารถมุด ใส่ขายึดได้เลยหรือเปล่านะครับกับตัวเก่าตัวใหม่นะ โอเค ลืมเปลี่ยน ไม่ได้ตัดออก ตอนนี้ทาง Werewolf เปลี่ยนเป็นน็อตสแตนเลสชุบดำแล้วนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่สั่งอกล่างไปในช่วงนี้นะ หรือลูกค้าเก่าอยากจะเบิกเป็นก็ได้นะเบิกเป็นน็อตตัวนี้ สำหรับงานแท้นะครับใครอยากเปลี่ยนน็อตเป็นสีดำนะครับคนที่ใส่งานแท้เท่านั้นนะ ไม่ใช่แท้ธรรมดาไม่ต้องแท้ 100% นะ 99.99% ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะส่งน็อตให้ กระแสกำลังมา 99.99
กระแสทองอะพี่
โดนดูโหนกระแสไป 5 EP รวดไม่เคยพลาดเลย
โอ้โห พูดกันยับเลยนะพี่ ผมดูขนาดดูผ่านๆเพราะว่าอยู่ในกลุ่มเพื่อน รู้จักกันห่างๆเขา บอกว่าสั่งอะไรได้ทองไหมว่าทองอะไรผมถาม บอกทองเล็กๆน้อยๆแหละสะสมไปเรื่อยเขาบอก ผมมันมีด้วยเหรอผมถาม
ต้องเอาตัวเมียช่วย
พี่ท่อมันจะเป็นสีอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย
ถ้าไม่อยากให้เป็นอย่างนี้พี่ต้องไอ้นี่ครับ
ทองมัน ต้องเอาน้ำยาเช็ดเหรอพี่
ใช่ใช่
อ๋อ มันเป็นเลสไหมพี่หรือว่าเป็นธรรมดา อันนี้ผมไม่รู้นะ
ปกติสีก็มันยังไม่น่าเกลียดนะ
อ๋อ ยังโอเคใช่ไหมพี่
ใช่ ถ้าน่าเกลียดนี่คือสีจะเป็นแบบลูกรังเลยที่ผมเคยใช้มา โอเคถอดแล้วนะเดี๋ยวจะลองใส่ ดูนะ นี่นะครับตัวใหม่นะ ตัวตะแกรงผมว่าใส่กับพวกไอ้นี่สวย SR 700เนี่ย
มีพี่คนหนึ่งเขาขับZ9พี่ เขาไม่เคยเห็นตัวนี้ก็บอกโอ้ทำไมมันลงตัวจังเขาบอก ผมถามว่าแต่งเขาตัดแต่งร้านไหนผมบอกร้านพี่ เขาบอกเท่านี้แหละไม่ต้องไปเพิ่มไปเปลี่ยนอะไรเยอะ พอดีเลย ลงได้แล้ว
หล่อเลยอ่ะ
ใช่
แน่นเลยอ่ะ ใส่ได้เลยอ่ะนะ
ครับ
ใส่ได้เลย น็อต
เหมือนในนี้มันมีรังต่อนะพี่
ฮะ
มันมีรู
เหรอฮะ
เราเข้าไปตรง
ว่าแล้ว ครับใส่ได้นะ ใส่ได้นั้นดูแน่นขึ้นเลยนะ มีแรมแอร์นะครับ แล้วก็เพิ่มขนาดสูงกว่านี้มากขึ้นดูครับ ดูจากตรงนี้จะปิดเกือบหมดเลยนะ ถ้าเป็นงานรุ่นเก่าเนี่ยจะปิดไม่หมดนะสำหรับใครที่ซื้ออกล่างของแท้ไปนะครับ สามารถซื้อเฟรมผมเนี่ยสั่งเฟรมผมนะทำราคาพิเศษให้ด้วยนะ คนที่ซื้อของแท้ผมยินดีทำราคาพิเศษนะครับ ถ้าใครอยากจะอัพนะ โอเค นะครับ ส่วนงานก๊อปนะ ใครจะไปใส่นะ ใส่ได้นะ แต่ผมไม่แยกขายให้นะครับ ต้องซื้อทั้งชุดนะครับ อันนี้แจ้งไว้ก่อน โอเคครับ ก็อันนี้แค่ test นะครับ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งทั้งชุดให้ดูนะครับ โอเคครับ